และ Minecraft ในวันนี้ ผมก็จะมีเบ็ดตกปลาใหม่ 11 อันเพิ่มมา ซึ่งผมก็จะสามารถตกปลาในไหนก็ได้ และก็มีโอกาสที่จะได้ไอเทมใหม่ และผมจะไปตกปลาในไหนบ้างเนี่ย ไปดูกันเลย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และก็อย่างแรกเลย ตัดไม้กันก่อนดีกว่านะฮะ ฟืบตาม step เดิมเลยครับผม เอาล่ะไหนดูสิ มันจะมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เหมือนแบบว่าจะเป็นเบ็ดตกปลานะครับ แต่ว่าแบบมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น pickaxe ใช่ไหม เอาไว้ตกหินนะฮะ อันนี้ไว้ตกดินตกทรายอะไรเงี้ย ก็คือมันจะมีทั้งหมด 11 อันนั่นเองฮะ เริ่มจากอันแรกเลยดีกว่า อะไรง่ายสุดวะนี่ไง ใช้ string แค่2อันนะครับ ตกอากาศอย่างนั้นเหรอ อุ้ย น่าสนใจว่ะ การที่เราจะหา string ได้เนี่ย ถ้าเอาง่ายๆเลยนะฮะ ลงเหมืองไปฆ่าแมงมุมนั่นเอง โอเคได้เลย แมงมุมใช่ไหม มาดิครับผู้ชามันจะมีแบบว่าลงไปทะลุหรือเปล่าวะ ไม่น่าเจอว่ะ เอาเป็นเหมืองนี้ละกันนะครับ มีแววเจอกว่าเยอะเลย สวัสดีครับ แมงมุมอยู่ไหน ขอหน่อยดิ แล้วก็อุปกรณ์หินซะหน่อย เพื่อที่ไปฆ่ามันนั่นเอง เอาเป็นดาบนะฮะ กับที่ขุดเอาไว้ แต่ไหนๆถ้าได้เจอเนี่ย ขอแบบเยอะๆเลยได้ไหม นี่ไงเจอแล้ว ตัวแรกของเรานะครับ สับไปเลย แมงมุม ขอใยหน่อยได้ไหมครับ เรียบร้อย 2 อันพอดีเลยครับ เอาเป็นว่าลองกันเลยดีกว่าขาแบบนี้หรือเปล่า นี่ไง เบ็ดตกปลาอากาศนะครับ ไหนดูดิ ปึ๊บจัดไป เฮ้ย มาอยู่บนอากาศจริงๆด้วยว่ะ โอ้โห แล้วผมจะได้อะไรครับเนี่ยกำลังไหลมานะครับ ปุ๊บนี่ เอ้า ตกได้นกแก้วอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อนครับ อันต่อไปถ้าเป็นทรายน่าจะได้อยู่ แล้วก็ดินนะฮะ อุ้ย มีเอาแร่มาใช้ด้วยเหรอ อันนี้ก็ที่ขุดนะฮะ ผมว่าต้องลองใช้อากาศเนี่ยตกไปเรื่อยๆก่อนว่ะ มันมีเบ็ดตกปลาใหม่ยังไม่พอเนี่ย มันก็จะมีไอเทมใหม่ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับอันแรกจะเป็นอะไรกันนะ โอ้โห ผึ้งฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ไงไอเทมใหม่ครับผม มันก็จะเป็นแบบว่ารองเท้าอากาศนั่นเอง ขอ4บล็อกฮะ ได้ไหมนะฮะ บล็อกอากาศเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นไปด้านบนดีกว่า ผมยังไม่ได้ของอะไรเลยเนี่ย เมื่อกี้บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ คือมาด้านบนน่าจะได้อะไรบ้างนะ เฮ้ย นี่ไงได้มาแล้วคุณผู้ชม มันต้องอยู่ด้านนอกจริงด้วยว่ะ1บล็อกนะฮะ ไหนลองวางดูดิ เฮ้ย จะเป็นบล็อกใสๆแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็ทุบได้นะครับ เอาล่ะ ผมต้องการมัน4บล็อกครับผม โอ้โห นี่ไง อยู่ด้านบนนี่คือแบบตกง่ายเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ได้อะไรด้วยเหรอ เอาล่ะ เรียบร้อยฮะ ไหนดูสิ รองเท้าใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จัดไป ใส่ไปเลยครับผมนี่ เฮ้ยคุณผู้ชม กดชิปแล้วบอกว่าลอยได้ฮะ โอ้โห แจ๋วเลยดิ แสดงว่าเวลาตกจากที่สูงเนี่ย ผมน่าจะไม่เป็นอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดอย่างต่อไปกันเลยดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นดินครับผม กับทรายนั่นเอง เอาล่ะทีนี้เนี่ยใยแมงมุมมันน่าจะพออยู่นะครับ ได้มา 12 อัน สำหรับดินใช่ไหมเราก็ต้องการดินเนี่ย3อันนั่นเองฮะไม่ยากเลย วางเรียงกันแบบนี้นั่นเองฮะจัดมาดีครับไหนดูซิถ้าผมตกดินเนี่ยผมจะได้อะไรฮะอาจจะมีเพชรอยู่ในดินหรือเปล่านะฟืบไหลมาครับดึงไปโอ้โหแอปเปิลทอง enchant เลยเหรออู้ของดีจัดคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรวะน่ะแล้วที่มันแปลกเลยครับก็คือแบบเวลาที่เราตกใช่ไหมมันก็จะมีแบบแอนิเมชันเนี่ยเหมือนปลาว่ายเข้ามานะครับแต่ปลาอะไรอ่ะมันจะอยู่บนดินอ่ะอาจจะเป็นตัวตุ่นก็ได้นะปึ๊บอีกหนึ่งครับผมโอ้โหเถาวัลย์เหรอมันก็สุ่มกันไปนะครับ
A few minutes later.
โอ้พอตกมาสักพักเนี่ยผมเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าดวงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ะดูดิ moss block อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหอ่ะ string ก็ยังดีครับผมต่อไปเนี่ยเพราะว่าเรามาลองทรายกันดูดีกว่านะฮะขอ3อันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวลืมกด shift แล้วแบบมันลอยได้นี่ว่ะโอเคมาวาง3อันแบบนี้ string 2อันนะครับเรียบร้อยอาจจะมีแบบแร่ดีๆเนี่ยอยู่ในทรายหรือเปล่าอุ้ยมาแล้วมาแล้วดึงมาดิครับโอ้โห เดดบัตอย่างนั้นเหรอมีแร่เพชรไหมขอเพชรหน่อยดิโอ้โหซอมบี้ก็มาคุณผู้ชมอันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วอุ้ย TNT ว่ะเอ้ยอันนี้อะไรฮะเนี่ยเป็นไข่เหรอครับไข่อะไรก็ไม่รู้ไหนลองวางดูสิอุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันกลายเป็นพีระมิดเลยเหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยได้ไข่ spawn พีระมิดมาเฉยเลยฮะ ขออนุญาตนะครับไหนดูสิเอาละค่อยๆลงนะครับนุ่มนวลจัดแล้วก็นี่ไงดอย TNT ก่อนเลยครับผมฟืบได้มา10อันแล้วแล้วก็ทีนี้กล่องรอบๆครับมีอะไรไหมอ่ะทรายไม่ต้องการนะครับ emerald แอปเปิลโอเคกล่องนี้ยังไม่ค่อยดีว่ะแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยก็ยังได้เหล็กมานะครับขึ้นไปกันดีกว่าว่ะอุ้ยแต่ว่าไม่ธรรมดาเลยครับมีตกได้ไข่พีระมิดด้วยเหรอล่าเบ็ดอย่างต่อไปเนี่ยผมคิดว่าจะลองไอ้นี่ว่ะเป็นเบ็ดธรรมดา3อันนะฮะแสดงว่ามันต้องสุดยอดแน่เลยเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยอันนี้3อันใช่ไหมครับแล้วก็วางแบบนี้กับ string ก็ผมเราก็จะได้เป็นเบ็ดตกปลาบอกว่า triple เลยฮะมี3อันก็ผมเอ้ยแต่ในรูปเนี่ยมันมีแค่2นะครับแต่ในสูตรครับมันมี3อ่ะผมให้มันเป็น3แล้วกันไหนดูดิถ้าคูณ3แล้วเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับโอ้โหได้ปลาแซลมอนมาชุดหนึ่งเลยเหรอโอ้แบบนี้ก็อิ่มเลยดิฮะเยี่ยมเลยเอาล่ะไหนดูดิวิแล้วถ้าแบบมีแร่แร่ก็จะชุดหนึ่งเลยเหรอวิอันนี้เริ่มโกงแล้วมาครับทำให้การตกปลาของเราเนี่ยมันสนุกขึ้นนะครับโอ้โหถ้วยก็1ชุดเหมือนกันมาดิปลาปักเป้าฮะผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันน่าจะได้แค่ปลาว่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้ปลาเป็นชุดเลยฮะอ่ะพอแล้วพอแล้วผมคิดว่าเราไป step นี้กันดีกว่าฮะต้องการที่ขุดเพชรกับที่ขุดเหล็กนั่นเองเพื่อขุดแร่นะครับอันนี้น่าสนใจอยู่เอามาว่าที่ขุดเหล็กก่อนเลยฮะปุ๊บแล้วก็ลงเหมืองนั่นเองขอเพชรหน่อยนะครับนี่ไงเจอแล้วครับโอ้โหอย่างเยอะเลยว่ะ4อันเลยเหรองั้นก็น่าจะพอเลยนะฮะเพราะเหล็กเนี่ยเรามีอยู่แล้วเอ้ยลืมไปเหล็กเหลือแค่1ขุดเพิ่มนิดนึงจ่ายไปดิครับเผาเหล็กเอาไว้ตรงนี้อยากรู้แล้วเหมือนกันครับการขุดแร่เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมเอ้ยไม่ใช่ขุดแร่ดิเขาเรียกว่าตกแร่นะฮะขา pickaxe 2อันแบบนี้ มี stick ตรงกลางนะครับ string 2แล้วก็เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว ลองเลยแล้วกันครับฟึบหนีคลิกขวาไปอุ้ยเดี๋ยวโยนไปปุ๊บแบบเหมือนมันขุดเลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมมันขุดลงไปเรื่อยๆเลยว่ะวิอะไรกันวะเนี่ยรู้สึกถึงความสุดยอดฮะคือมันใช้ขุดบล็อกได้หมดเลยหรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้นะครับโยนไว้อุ้ยนี่ไงขุดได้โอเคครับผมทีนี้เนี่ยถึงเวลาฮะเรามาลองขุดกันเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าจะลองขุดเนี่ยผมอยากลองในที่ที่แบบรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับอันไหนดูซิอันนี้คือแบบมันแค่ช่วยขุดหรือว่าแบบมันตกปลาได้ด้วยวะแต่รู้สึกว่ามันลงไปเรื่อยๆแล้วนะฮะเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะไหนไปดูดิ โอ้โหโอ้คุณผู้ชมมันน่าจะเป็นเบ็ดที่แบบขุดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะลงไปดิลงไปดิจะเจออะไรบ้างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ลงไปสุดครับผมโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะถึงชั้น bedrock เลยหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะลงมาถึงชั้นนี้เลยอะ แต่มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะบอกว่าช่วยเราขุดแร่เร็วขึ้นเยอะเลยเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยก็ต้องอันนี้เลยครับเบ็ดตกปลาแร่นั่นเองไหนดูสิรวมกัน3แร่เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมต้องตกที่แร่ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็สมมติว่าตรงนี้เป็น lapis เนี่ยน่าจะได้ฮะลองดูดิโยนไปครับผมอุ้ยไม่ใช่ให้มันอยู่ด้านบนน่ะตรงนี้โอเคมาลองครับลองมาแล้วอันแรกครับผม emerald อย่างนั้นเหรอก็โอเคอยู่นะสมมุติว่าแบบถ้ามันตกได้แร่ netherite เนี่ยคือสุดยอดเลยฮะคือกำไรสุดๆอุ้ยได้เพชรแล้วจริงด้วยครับสุดยอดจัดแต่ว่ายังไงเนี่ยตกด้านบนนี้มันก็น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับปลอดภัยกว่าเยอะเลยเอาล่ะมาฟาร์มแร่ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชม
A few minutes later.
เฮ้ยได้นี้มาว่ะ netherite scrap นะครับเอาแล้วน่าสนใจแล้วโอเคมาเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมอยากเช็คดูสักหน่อยว่าอย่างต่อไปเนี่ยมันคือเบ็ดอะไรถ้าไล่มาใช่ไหมตอนนี้เรามี 1 2 3 4 5 6 นะครับขาดอีก 5 อันเหรออย่าง sculk เอ้ยไม่ใช่อันนี้ ender pearl นะฮะมี sculk ด้วยใช่ไหมลาวานะครับต้องมีแท่ง blaze เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเป็น netherite นะครับกับ obsidian เหรออุ้ยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวนะอันนี้เนี่ยยังไปต่อได้นะครับขอถังน้ำก่อนเลย obsidian ใช่ไหมเราไปหาลาวาดีกว่าครับผมคิดว่าไอเนี่ยเบ็ดนี้น่าขุดได้อยู่วิธีลงที่ง่ายที่สุดนะครับไปดีครับผมนี่ไปกับทางนี้เลย easy จัดฮะจะเจอหรือเปล่านะ อุ้ยนี่ไงทะลุมาแล้วฮะว่าไงครับตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะน่าจะเจอเป็นเหมืองใหญ่เลยนะฮะมีบ่อลาวาหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงเจอลาวาแล้วครับแต่ยังไม่ใช่บ่อที่เราต้องการนะดิ แบบนี้ได้อยู่ขออนุญาตนะครับลาดไปเลยโยนไปเลยครับนี่ขุดใช่ไหมล่ะโอเคครับผมเราต้องการประมาณนึงเลยเผื่อว่าจะทำประตูนรกพอดีฮะ ขุดไปโอ้โหเยอะจัดไหนดูดิได้มาเท่าไหร่เก็บเลยฮะเจ้าวันนี้โอ้โห16ไปแล้วว่ะเฮ้ยขออีกนิดขออีกนิดโอเคตอนนี้สบายใจแล้วครับถึงเวลาแล้วมั้งเดี๋ยวนะพูดถึงแร่ netherite craft ได้แล้วนี่หว่ามาดิครับผมโอเค1อันนะฮะ obsidian 2แล้วก็ string แบบนี้นี่เองโอเคครับผมขั้นต่อไปเนี่ยเราจะลงไปหา bedrock นั่นเอง bedrock เหรอครับนี่ไงเจอแล้วมาขออนุญาตลองดูนะครับว่ามันจะตกได้อะไรจัดไปดิครับนี่ตกตรงนี้เลย bedrock ของเรา ไม่น่าทำให้เราผิดหวังนะ เออมาดิ โอ้โหได้นะหัวอย่างนั้นเหรอ หัว skeleton ครับ เอามาทำไมนี่ เปลี่ยนไปขุดบล็อกอื่นดีกว่าวะเอาเป็นบล็อกนี้ละกันนะครับ ไหนดูดิ จะได้อะไรเนี่ย ได้มาเป็นดาบ bedrock นะครับ โอ้โห damage 20 เลยเหรอ ผมว่าผมได้ของดีมาแล้ว ไหนดูดิมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นแบบว่าชุดเกราะก็ได้นะ หรือที่ขุดอะไรอย่างเงี้ย ตกยาวๆฮะ แร่ที่แข็งที่สุด ไม่ใช่แร่ด้วยดิ เป็นแค่บล็อกที่แข็งที่สุดนะฮะ เฮ้ย ได้หัวมังกรมาด้วยว่ะ เอามาทำไมวะเนี่ย อะใส่ไปแล้วกันครับ เฮ้ย ได้มาเป็น pickaxe ว่ะ ไหนลองขุดดูดิ ขุดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่าแบบ โอ้โห นี่ไง ว่าแล้วมันต้องขุดบล็อกเร็วแน่เลยฮะ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราควรไป Nether ได้แล้วนะครับ เอาล่ะมาช่วงนี้ไฟแช็กนะครับ กับ obsidian ที่แบบ โอ้โห เราได้มาเยอะมากๆเลยนะ วางไปแบบนี้เลย เอาล่ะเรียบร้อยฮะจากวันนี้ก็จุดไปดีครับ let's go เหมือนว่ามันจะมีเป็นแบบว่าเบ็ดตกลาวาด้วยนะ เออผมอยากลองมากเลย แต่ว่าตอนนี้ขอเกราะสักอันหนึ่งแล้วกันครับ ใส่ตรงตัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มีเพชรพอพอดีครับ ขอหน่อย เออ ใส่ไว้ รู้สึกถึงความอันตรายฮะ ถ้าไม่ได้ใส่เนี่ย เออว่ะ Enderman ก็ต้องการเหมือนกันนี่หว่า เอาล่ะ ขอลองหน่อยครับ ดาบนี้ฟันไปดิครับ ตายหรือเปล่า โอ้โหสองทีตายเลยเหรอ แรงมาก เอาดีๆดิ Enderman สักตัวนะครับ ถ้าตีติด critical เนี่ย มันจะตายเลยเปล่าวะ อ๋อ เกือบเกือบ เอ้า โอ้โห เสียดายว่ะ ไอ้นั่นมันร่วงลงไปอ่ะ Enderman มานี่ดิ ขอตบหน่อยครับ เออ จัดไป อยากได้ Ender Pearl 3อันฮะ ขอหน่อยได้ไหมครับฮะ โอ้โห ให้บล็อกมาทำไมเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชม ได้แล้วได้แล้ว อยากรู้เลยอ่ะ มันทำอะไรได้นะครับ นี่ Ender ครับผม คลิกขวาไป เฮ้ย คือแบบเวลาเราโยนเบ็ดเนี่ย เรา warp ได้เหรอ โคตรเจ๋งคุณผู้ชม <laughs> วิ warp ได้ด้วย ต่อไปนะครับ อยากได้เป็นแบบว่าแท่ง blaze ครับผม แล้วก็ obsidian เหรอแป๊บนึงนะ มันเป็นแบบว่าใย obsidian อ่ะ อ๋อครับแบบนี้นี่เอง เฮ้ย ไม่ยากนะ ผมทำได้เลยครับ 2 อันเนี่ย โอเค แล้วก็ขาดแค่ blaze rod ครับ ไปกันดิโอ้ตอนนี้นี่คือแบบเบ็ดเต็มตัวแล้วฮะ เคลียร์ของนิดหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ ขอแท่ง blaze หน่อยได้ไหม นี่ตรงนี้เลยฮะ เอาเป็นว่า warp ขึ้นมาเลยดิ ฟึบนี่ warp ได้จริงคุณผู้ชม โคตรเท่เลย เอาล่ะ เพียงแค่เราเนี่ยใช้ดาบนี้นะครับ ผมว่าเราไหวว่ะ ตบไปดิ โอ้โห ตายเลยเหรอ เดี๋ยวนะแอปเปิลทองมาเนึงขอกินก่อน เดี๋ยวตายขึ้นมานะครับ เอาล่ะ piglin ก็มีปัญหาเหรอครับฮะ ตอนนี้เนี่ยกันไฟด้วยครับ โอ้โห โกงจัด ได้แท่ง blaze มา3อุ้ย เรียบร้อยแล้วนี่นะ แต่ว่าเรายังต้องหาเพิ่มอยู่ครับ แป๊บนึงนะ warp ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สับมันไปดีครับผม เออ critical นี่คือแบบทีเดียวตายเลยอะโหดจัดโหดจัด ว่ายังไง โดนไปดิฮะ อันนี้คือแบบได้มา 11 แล้วเนี่ย เยอะจะจัดนะครับ มันก็ต้องลองแล้วไหมล่ะ หลบนิดนึงนะฮะ craft ของกันดีกว่า สิ่งที่ผมต้องการก็คือแท่ง blaze 3อันเรียงกันแบบนี้ฮะ ใหญ่ obsidian เอาล่ะนี่ เอาไว้ไปตกที่ลาวานั่นเอง ตกลาวาอย่างนั้นเหรอฮะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะจากวันนี้มันต้องลองครับผม ไม่เคยตกลาวามาก่อนเลย ของอันไหนไม่เอาเนี่ย ก็ถึงเวลาต้องเคลียร์เหมือนกันนะฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เออไหนดูดิ โอ้โห แครอททองครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นปลาเหรอครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยลองแล้วกันของแปลกๆเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมได้อะไรมาเป็นหมวกเหรอครับหมวกลาวาแล้วก็โล่ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องลองใส่แล้วครับหัวมังกรช่างมันโอเคหมวกลาวาใช่ไหมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มีโล่ด้วยอ่ะวีโคตรเท่เลยเฮ้ยหรือว่าจริงเราพร้อมแล้ววะเนี่ยถ้าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเหลืออันนี้แหละที่เราต้องไป DN นั่นเองโอเคเดี๋ยวหาของแป๊บนึง Ender Pearl นะครับไม่ยากเลย <laughs> ไปล่า Enderman เมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่ว่าปลาเนี่ยผมสงสัยอ่ะขอกินก่อนเลยครับมันทำอะไรได้ออกกินไปแล้วแบบว่ากันไฟอะไรอย่างงี้ปะดีอยู่ดีอยู่บอกเลยว่าถ้ามีดาบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตายหมดนะครับฮะนี่ได้มาหนึ่งครับผมขอสักประมาณแบบว่า14แล้วกันเผื่อๆคือผมจะบอกว่าไอ้โล่นี้เนี่ยค่อนข้างแรงกับ Enderman เลยครับเพราะว่ามันติดไฟนั่นเองมันก็จะโดน burn แบบนี้นะฮะแล้วก็ตายไป ใช่ไหมเพื่อนโดน burn เลยหรือเปล่าหุ้ยเดี๋ยวนะ14แล้วว่ะอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันครับมาดิมาดิฮัลโหล อ่ะเรียบร้อยนะฮะพอแล้วแหละเดี๋ยวเรามากลับกันเลยดีกว่าแอปเปิลทองนะครับขอนิดนึงจะตายอยู่แล้ว obsidian 11 อันฮะต้องวางให้มันพอดีโอเคเรียบร้อยครับผมเหลือแค่กลับไปตามหา stronghold แล้วนะฮะบอกเลยว่าการมีเบ็ดตกปลานี้เนี่ยช่วยในการขุดขึ้นเยอะเลยเพราะแบบเห็นไหมมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับเราแค่จะไปตามหาเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวใครมาระเบิดวะน่ะอุ้ยอะไรอ่ะไปทางนี้นะครับอยู่ๆก็โดนลอบโจมตีคุณผู้ชมแย่จังอยากได้เบ็ดทองเพิ่มนิดนึงฮะเบ็ดตกปลาดินใช่ไหมที่ตอนแรกเราได้อ่ะขอหน่อยเฮ้ยได้มาแล้วโอ้โหกว่าจะได้นะครับโอเคผมพร้อมแล้วตอนนี้ let's go ครับผมถึงหรือยังฟื้อไปทางไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอโอ้มันลงคุณผู้ชมเอาลงแล้วเหรอตรงนี้เลยนะครับเราต้องดำน้ำไหมเนี่ยโยนอันนี้ไปดิเอาล่ะโอ้ยได้มันค้างครับผมว่าเราต้องลงมาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอุดน้ำก่อนโอเคปิดไว้ปิดไว้ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ทีนี้ let's go ไปกันดีครับจะเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เจอเป็นแบบอ๋อนี่ไงเจอเหมืองนะครับแล้วก็ stronghold พอดีเลยครับผมสวัสดีครับห้องไหนกันนะขออนุญาตทะลุไปได้หรือเปล่าเฮ้ยเจอบ่อน้ำแล้วคุณผู้ชมเจอบ่อน้ำแสดงว่าใกล้แล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะทางนี้หรือเปล่าครับฮัลโหลโอ้ยอะไรวะน่ะซอมบี้เหรอตายไปดิอุ้ยเจอแล้วนี่ไงมาดิครับ silverfish เพียบเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวฆ่ามันก่อนเอาล่ะทีนี้เนี่ยขุดออกนิดนึงสวัสดีครับวางให้หนึ่งเหรออุ้ยใจดีจังเลยวะโอเควางเติมก่อนปึ๊บขาดอีก3เท่านั้นนะฮะไม่ยากไม่ยากแค่นี้เอง1 2 3เรียบร้อยช่วงนี้ครับวางแล้วก็เตียงน่าจะไม่ต้องมีนะไปลุยกันเลยดีกว่าว่ะเดือดจัดครับผมแต่เดี๋ยวมันจะมีอันสุดท้ายอยู่นะเป็นเบ็ดแบบว่าใช้หินที่ DN อ่ะอันไหนลองดูดิขุดมานะครับนิดนึงเอาล่ะครับเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าวะใช้เบ็ดแบบนี้นะครับเรียบร้อย ตกได้อะไรอ่ะมันต้องลองครับอุ้ยได้มาเป็นเหล็กนะครับแต่ว่าผมยังไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวนะไอเทมพิเศษอยู่ไหนเอามาดิอุ้ยได้มาแล้วครับผมเป็นแบบว่าปลาเหรอปลาดีเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองกินดูก็ได้ว่ามันทำอะไรได้นะครับปึ๊บเดินมาแบบนี้เลยเอาล่ะกินเข้าไปเลยครับเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวทุกตัวตายหมดเลยเหรอที่เป็น Enderman อ่ะโอ้โหพลังอะไรกันวะครับเนี่ยโหดจะจัดเลยนะ Ender Pearl เกลื่อนเลยว่ะเอาล่ะขออนุญาตทำลายเสากันละกันนะครับยิงแบบว่าง่ายๆครับผมนี่มันก็แค่นี้เองเอาไปเสาละเม็ดไป ไม่ยากครับไม่ยากแค่นี้แหละเหลือแค่เสาสุดท้ายนะครับมุมประมาณนี้แล้วกันได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยมา Enderman ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Ender Dragon นะครับเจอดาบอันนี้หน่อยไหมดาบ bedrock เลยนะโคตรแรงผมบอกเลยจะมาเมื่อไหร่กันนี่มาดิตรงกลางหรือยัง รออยู่นะครับผมรออยู่นะลงมาได้แล้วมั้งว่ะผมมี TNT ด้วยนี่หว่าใช้ด้วยละกันนะครับวางไว้ประมาณนี้ครับผมนี่กระจายกระจายเลยล็อตแรกโดนไป TNT ของเราเนี่ยล็อต2เองโดนดาบแน่แอปเปิลทองนะครับกินเอาไว้เผื่อเราตายครับผมเอาล่ะเหมือนน้องจะลงมาแล้วนะครับจากวันนี้ก็จุดไปดีครับผมโดนแน่เพื่อน เรียบร้อยเลยจากวันนี้1ดอกไปครับเอาล่ะถึงครึ่งหรือเปล่าอุ้ยได้อยู่เหมือนกันนะครับมาเหลือดาบเราแล้วเนี่ยเข้ามาครับแล้วก็ตบไปที่หัวโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยเหรอแรงเกินเฮ้ยอะไรจะแรงขนาดนั้นอ่ะขอลองตบอีกรอบนึงได้ไหมฮะบอกว่าเจ็บๆเน้นๆเลยเข้ามาตรงนี้แล้วก็กระโดดตบหัวไปดิครับโอ้โหคุณผู้ชมดู damage ดิโคตรแรงเฮ้ยสุดยอดเลยโอเคผมจากวันนี้ช็อตสุดท้ายนะครับเรียบร้อยไปดิอุ้ยยังรอดได้อยู่เหรอวะนี่มันตัวไรนี่มันเหลือแค่ 0.1 เองนะเนี่ยแล้วมันจะรอดได้ยังไงล่ะครับฮะมันต้องตายได้แล้วไหมล่ะเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม ด้วยพลังแห่งของพิเศษเนี่ยเราก็จัดการมังกรได้เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ